แจ้งเตือนพายุมู่หลานมีผลกระทบกับไทยนะครับทำให้ฝนตกหนักในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม หกห้า จังหวัดไหนบ้างที่จะได้รับผลกระทบเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับพายุมู่หลานนั้นจะอยู่ที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนครับผมจะส่งผลทำให้นะครับทางเวียดนามตอนบนสปปลาวตอนบนนะครับแล้วก็ทางไทยนะครับประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผมซึ่งมีการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยนะครับว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้นะครับวันที่ สิบ สิงหาคม หกห้า พายุโซนร้อนที่ชื่อว่ามู่หลานบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองฮานอยประเทศเวียดนามตอนบนหรือละติจูดที่ ยี่สิบจุดสอง องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบจุดหก องศาตะวันออกมีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า ครับประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนประเทศลาวตอนบนส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยครับผมจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้นะครับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า ภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ และอุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราดในวันที่ สิบสอง สิงหาคม หกห้า จังหวัดที่ได้รับผลกระทบได้แก่ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก สุโขทัย และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย ขอนแก่น อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดวันที่ สิบสาม สิงหาคม หกห้า จังหวัดที่ได้รับผลกระทบ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก สุโขทัย และเพชรบูรณ์สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังปานกลางครับ ทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และและขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับผมประกาศวันที่ สิบ สิงหาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมสำหรับสำหรับพายุที่ชื่อว่ามู่หลานนะครับผม จะมีลักษณะดังนี้นะครับผมอ่าเราไปดูที่แอป Windy กันนะครับผมแอป Windy ก็คือจะเป็นแอปทั่วไปที่ท่านผู้ชมสามารถดาวน์โหลดมาได้แล้วก็ดูการพยากรณ์อากาศได้นะครับผมโอเคผมปรับตัวผมก่อน อ่า โอเค เรามาดูจากพื้นที่ผิวนะครับประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับผมก็คือจะมีใจกลางของพายุนะครับอยู่แถวๆที่บนเกาะไหหลำนะครับผมนี่นะครับนี่ก็คือด้านบนเป็นทะเลจีนนะครับทะเลจีนใต้นะครับด้านนี้นะครับแล้วก็ติดกับประเทศจีนแล้วก็เวียดนามตอนบนนะครับผมส่วนลักษณะของฝนนะครับผมลักษณะของฝนนั้นจะเป็นดังนี้นะครับเดี๋ยวผมไปที่พยากรณ์อากาศฝนและฟ้าผ่านะครับ โอเคตอนนี้ผมทำคลิปตอนเย็นของวันที่สิบสิงหาคมนะครับผมโอเคนะครับผมจะเลื่อนไปในกลางคืนวันนี้นะครับก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกเนาะแล้วก็ทางเวียงจันทร์นะครับ อีสานตอนบนนะครับส่วนที่พายุอยู่นั้นก็จะมีฝนเยอะอยู่แล้วนะครับผมที่แถวฮานอยเวียดนามตอนบนแล้วก็ทางจีนตอนใต้นะครับผมโซนนี้จะมีฝนเยอะอยู่แล้วนะครับผม โอเคถ้าเราไปวันพรุ่งนี้นะครับผมที่มีการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมนะครับผม อ่าผมเลื่อนลงมาก่อน อ่าช่วงเช้าอาจจะยังไม่มีฝนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทางภาคตะวันออกนั้นจะมีฝนรอเลยนะครับผมทางตะวันออกมีฝนรอเลยนะครับตามแผนที่นะตามพยากรณ์อากาศของแผนที่นะครับพอตอนเย็นนะครับผมก็จะมีฝนอยู่ทั่วไทยเลยนะครับผมโดยเฉพาะทางไทยตอนบนนะครับภาคกลางนะครับภาคตะวันออกด้วยภาคอีสานด้วยนะครับผมก็มีฝนเยอะเลยนะครับอันนี้คือสิบเอ็ดเนาะพอสิบสองนะครับสิบสองตอนเช้า ทางตอนบนของไทยนะครับคาดว่าจะมีฝนตกหนักเลยนะครับผมแถวเชียงรายเนาะแล้วก็ทางอ่า ตอนบนของเชียงรายแล้วก็ทางสปป.ลาวที่อยู่ติดกับจังหวัดน่านเชียงรายด้วยนะครับผมทางด้านบนนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับในโซนนี้เนาะ ตอนเย็นของวันที่สิบสองนะครับผมก็จะมีฝนอยู่ทั่วไทยเลยนะครับผมทั่วไทยเลยสิบสองนะครับพอสิบสามเนาะ สิบสามก็จะเริ่มเบาบางลงแต่ตอนเย็นก็จะมีฝนอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผมน่าจะประมาณนี้สำหรับการแจ้งเตือนของฝนในช่วงนี้นะครับผมก็ทางสปป.ลาวนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเราเนาะโอเคท่านผู้ชมพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปได้ครับผมส่วนถ้าหากมีการประกาศเพิ่มเติมจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างไรบ้างผมจะได้มารายงานให้ทราบนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับผมก็ปรากฏว่ามีฝนตกลงมานะครับเป็นหย่อมๆนะครับผม เป็นหย่อมๆบ้างนะนี่ประมาณนี้ คือตกอยู่แต่ว่ามันก็ยังไม่เยอะเท่าน่าจะเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามที่มีการแจ้งเตือนว่ามีจังหวัดลำพูนด้วยเนาะได้หากฝนตกหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ทราบอีกทีนะครับผมโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยครับผมท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ครับลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมส่วนข่าวอื่นๆนั้นนะครับผมก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เรายังรอการประกาศจากกระทรวงการคลังอยู่ว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับคาดว่าเป็นปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมคาดว่าเป็นปลายเดือนสิงหาคมนี้ในการเปิดลงทะเบียนนะครับผมเบื้องต้นก็ ใจเย็นๆก่อนไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับเพราะว่ายังไม่มีการเปิดลงทะเบียนนะครับส่วนข้อมูลที่เตรียมไว้ก็แนะนำนะครับเป็นพวกบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับผมต้องเตรียมไว้นะครับสมาร์ทการ์ดก็คือที่เป็นตัวบัตรประชาชนที่มีชิปสีเหลืองๆนะครับด้านบนบัตรนะคือแบบสมาร์ทการ์ดนะครับผมแล้วก็ข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นทะเบียนสมรสนะครับทะเบียนบ้านนะครับสำหรับสำหรับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของท่านไม่ว่าจะเป็นสำเนาเป็นชื่อสกุลก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเพื่อรอในการลงทะเบียนนะครับผมส่วนเกณฑ์ต่างๆนั้นนะครับในการได้รับสิทธินั้นคุณสมบัตินั้นเดี๋ยวก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะผู้ชมซึ่งก็มีการประกาศออกมาบ้างแล้วสำหรับการ คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของอาการคิดเป็นคนโสดการคิดเป็นครอบครัวนะครับผมบางบางท่านหลายท่านหลายคนก็ยังสับสนอยู่ว่า จะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับครอบครัวนั้นถ้าใครยังงงอยู่นะครับครอบครัวนั้นก็หมายถึงคนที่จดทะเบียนสมรสถือว่าเป็นครอบครัวหรือถ้าหากมีลูกนะครับถ้าหากลูกอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีนะครับจะถือว่าเป็นครอบครัวเช่นเดียวกันนะครับผมไม่ว่าท่านจะจดทะเบียนหรือไม่นะครับถ้าหากมีลูกอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ถือว่าเป็นครอบครัวนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการคิดคนโสดหรือว่าครอบครัวนะครับผมส่วนรายได้นั้นนะครับถ้าเป็นคนโสดก็จะได้เฉลี่ยนะครับ ต่อปีต่อคนนะครับไม่เกินอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็เงินฝากธนาคารนะครับสลากพันธบัตรรัฐบาลก็ไม่เกิน หนึ่งแสน เช่นเดียวกันอันนี้คือต่อคนถ้าเป็นต่อครอบครัวนะครับก็มีการคิดเฉลี่ยรายบุคคลเช่นเดียวกันก็ไม่เกินแสนเช่นเดียวกันทั้งรายได้ส่วน ต่อคนนะครับเฉลี่ยต่อคนไม่เกินแสนแล้วก็ทรัพย์สินเฉลี่ยแล้วก็ไม่เกินแสนต่อคนเช่นเดียวกันสำหรับการคิดรายได้และก็ทรัพย์สินที่มีอยู่นะครับผมส่วนอื่นๆนั้นก็จะเป็นปลีกย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของการที่มีที่ดินที่บ้านไม่เกินนะครับหนึ่งไร่นะครับประมาณนี้แล้วก็ที่ดินเพื่อการเกษตรไม่เกินสิบไร่สำหรับคนโสดไม่เกินยี่สิบไร่สำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วส่วนของ อาการ มีบัตรเครดิตนะครับผมคนที่จะได้รับ สิทธิ์บัตรคนจนนั้นต้องไม่มีบัตรเครดิตนะครับผมต้องไม่มีบัตรเครดิตนะครับส่วนการกู้เงินนะครับผมถ้าเป็นกู้ซื้อบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านสำหรับวงเงินนะครับแต่ถ้าเป็นกู้เพื่อซื้อรถยนต์ยานพาหนะจะไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับผมสำหรับเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมประกาศเพิ่มเติมอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมจะพูดในข่าวย่อยอีกทีนะครับผมสำหรับรายละเอียดปลีกย่อยของโครงการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าส่วนของโครงการคนละครึ่งโครงการเติมพลังซื้อให้กับบัตรคนจนบัตรประชาชนที่เป็นเราชนะกลุ่มพิเศษในเรามาติดตามข่าวอีกทีนะครับผมโอเคขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาถึงคลิปนี้เนาะสวัสดีครับผมพื้นที่ของท่านนะฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวถ้าหากมีการประกาศแจ้งเตือนพายุ โซนร้อนมู่หลานอีกเดี๋ยวผมจะมาประกาศให้ทราบกันอีกทีนะครับผมโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดใจให้กันด้วยครับผมสู้ๆกันครับผมสวัสดีครับ